คุณเกิดวันไหน และเมื่อคลั่งรัก คุณจะเป็นคนยังไง เช็คอาการคลั่งรักของคนทั้งเจ็ดวันเกิดแบบไม่มีกั๊กค่ะ วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง พาสาวๆมาดูกันค่ะว่า คนเกิดวันไหนจะคลั่งรักยังไง ตามมาดูดวงความรักตามวันเกิดของคุณกันเลย พลังความคลั่งรักของคนเกิดวันจันทร์ เห็นเงียบๆแต่โคตรคลั่งเลยนะคะ ถ้าแบบเจอคนที่ถูกใจค่ะ จะเอาคนนี้ให้ได้ ออกแนวแบบมองเงียบๆก่อน รอเหยื่อเผลอแล้วค่อยหยอด แถมคุณยังเก็บเขาเอาไปฝัน แม้จะยังไม่ได้คบกัน แต่เป็นแฟนในฝันก็ยังดี นี่คือนิสัยคลั่งรักของคนที่เกิดวันจันทร์ พลังความคลั่งรักของคนเกิดวันอังคาร สายบ้าพลังตัวจริงเลยล่ะค่ะคนนี้ ถ้าไม่เจอคนที่ใช่ก็จะเงียบๆติ๋มๆไม่พูดไม่จา แต่ถ้าเจอคนที่ถูกใจ คนนี้จะแม่ต้องเอาให้ได้ ล็อกเป้าหมายแล้ว เริ่มกันเลย พลังความคลั่งรักของคนที่เกิดวันพุธ ไม่คลั่งรักต่อหน้าแต่จะเก็บมาจิกหมอนฟินแบบเงียบๆคนเดียว สายเพ้อแน่ๆสำหรับคนวันพุธ แค่ฝันถึงเขาไม่เป็นอันกินอันนอน เป็นเอามากเลยล่ะค่ะ พลังความคลั่งรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนวันนี้เน้นละเมอฝันหวาน ความคลั่งอยู่ในระดับแปดค่ะ แต่ถ้าเจอหน้ากันบ่อยๆ อาจจะทะลุถึงสิบได้ ถ้าคลั่งแล้วใครก็หยุดไม่อยู่ ทีเด็ดอยู่ที่คารมและรอยยิ้มค่ะ คลั่งแล้วไม่อยู่เฉยนะคะ ในใจจะร้อนรุ่ม ต้องให้ได้แหละคนนี้ แม้จะเก็บอาการเอาไว้ข้างใน แต่ในใจมันร้อนเผาๆ อยากจะเจอหน้าคนที่เราหมายปอง พลังความคลั่งรักสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ตัวจริงเรื่องความคลั่ง ไม่กินไม่นอน เก็บเอามาเพ้อมาฝันทุกวัน ก็คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยแหละค่ะ แต่เวลาเจอหน้าคนที่รักที่ชอบจะมีอาการประหม่า สั่นนิดๆ ต่อหน้าไม่ค่อยคลั่ง ดูออกจะเรียบร้อย แต่ลับหลังนี่แบบคลั่งมากจ้า ส่ง ไอ จี แทบจะตลอดเวลา พลังความคลั่งรักของคนที่เกิดวันเสาร์ คลั่งเงียบๆแต่ก็คลั่งนะ อารมณ์แบบเก็บไปฟินจิกหมอน เก็บไปฝันกลางวัน จะคลั่งแบบเก็บไปฟินคนเดียวค่ะ คนวันนี้เน้นแอบมองค่ะ เหมือนเป็นสายส่อง ถ้าเจอคนที่ใช่เดินผ่านนี่แอบเลจนหันหลังเลยแหละ พลังความคลั่งรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ถ้าคลั่งรักก็บอกตรงๆ จีบกันตรงๆไปเลยค่ะ ไม่มีอ้อมค้อม ไม่เสียเวลาให้ไก่ตื่น แต่ขอให้ได้ใจเธอก็พอ เป็นพวกสายตรงไปตรงมา ไม่รีรอให้เหยื่อหลุดมือ ในขณะเดียวกันคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นพวกชอบเอาชนะค่ะ ยังไงต้องเอาให้ได้ เป็นไงกันบ้างคะ ตรงกับนิสัยของคุณหรือไม่ เกิดวันไหนหากมีความรักแล้วคุณคลั่งรักตามนี้หรือเปล่า ลองเอาไปคิดดูนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ